สวัสดีค่ะโมนาพาแซ่บ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาชวนเข้าครัว ไปดูกัน ทำอะไรกินมั่งเมนูวันนี้ เข้าครัวก็จะช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้ค่ะ นุ่งๆนิ่งๆ ทำกันไปสองคนตายาย ลุงเหยียนกับป้าโมนา เข้าครัวมื้อเมนูที่วางอยู่ข้างหน้านี้ก็คือส้มตำปูม้าเนาะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ฝรั่งก็จะถามว่าเธอตั้งวิดีโอส่อง ส้มตำเหรอ แล้วเราพูดไปเนี่ยเขาจะได้ยินไหม <laughs> ฝรั่งเขาก็อายเนาะ ช่วงนี้ยัง ช่วงอายคำพูดอยู่ ไม่กล้าพูด <laughs> ตัวใหญ่มากลุงเหยียนตัวใหญ่มาก แต่ก็ขอบคุณที่เขาเปิดใจให้เราเข้ามาในบ้านเขาเนาะ นี่ก็เป็นการพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปเนาะ นี่แหละชีวิตของคนที่อยู่ต่างแดนและก็เริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ บางครอบครัวก็ จะ ราบรื่น บางครอบครัวก็ไม่ค่อยราบรื่น แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เดินทางสายฝอเนาะ สำหรับโมนาวันนี้ก็ยังดีอยู่ค่ะ เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้งที่สองกับ ชาวต่างชาติเนาะ ทำอาหารเสร็จเขียงเราก็ต้องล้างต้องเช็ดให้เรียบร้อยเนาะ ล้างเช็ดให้เรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งกิน เดี๋ยวเรามานั่งกินอาหารด้วยกัน น้ำมาเสิร์ฟแล้ว มีคนมาเสิร์ฟน้ำแล้ว ก็อยู่ด้วยกันสองคนตายายก็ถามกันเนาะว่าจะดื่มน้ำอะไรกินยังไง เขาก็ใส่ใจเราดีนะคะสำหรับลุงแหยนเนาะ ใส่ใจแล้วก็ สนใจสอบถามว่า จะกินอะไรกินยังไงวันนี้กินอาหารไทยหรือวันนี้จะกินอาหาร เดนมาร์กดี ส่วนตัวเขาก็จะดื่มน้ำ โซดาของเขา ส่วนของเราก็จะดื่มน้ำโค้กที่ตั้งอยู่กระป๋องนึง แต่วันนี้ส้มตำรู้สึกว่าจะตำเผ็ดเนาะ มาแล้วผู้ชายเตรียมเสิร์ฟช้อนละ ใส่ใจแล้วก็ ดูแลเราดีค่ะสำหรับ ผู้ชายคนนี้เนาะ เอามาดึงผ้าฉันออกไปทำไมลุงแหยนอ๋อเขาไปจับ ไอ้ กระบะเตา อบไก่ มันร้อนเพิ่งออกมาจากเตาเขาก็กินข้าวเหมือนเรานะคะ กินข้าวไทยเราได้เนาะแล้วก็ค่อนข้างจะชอบด้วย โมนาหุงข้าวในหม้อไฟฟ้า ชอบแต่เขาก็มีวิธีหุงของเขาแบบง่ายๆเนาะสมัยเขาอยู่คนเดียวเขาก็หุงข้าวโดยที่ว่าไม่ใช้หม้อไฟฟ้าแบบนี้นะเขาใช้เตาไฟฟ้าข้างหลังโมนานะคะซ้ายมือข้างหลังเนาะ เขาใช้เตานั้นแล้วเขาก็หุงต้มน้ำให้เดือดแล้วเขาก็เทข้าวลงไปแล้วเขาก็หุงตามกรรมวิธีเขาที่เขาได้เรียนมา พอค่ะ นั่งเลย มากินข้าวด้วยกัน ยังไงก็คลิปนี้ใกล้จบแล้ว วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง ก็ส้มตำ แล้วก็มีหมูส้ม หมูส้มก็คือหมูที่หมักเป็นเหมือนหมักแหนม ผงหมักแหนมมาหมัก แล้วก็มีผัก แล้วก็มีไก่นะคะ เนาะ ก็กินกันอย่างนี้ แต่กินไม่ได้หมดหรอกเนาะ เดี๋ยวก็จะแบ่งไว้กินสัปดาห์หน้า อันนี้ก็คือไก่อบเนาะ ไก่อบที่เราเอาออกจากเตาค่ะ สัปดาห์หน้าเราก็แค่เอามาอุ่นๆ กินตอนกลางวันที่โมนา โมนาทำไว้เยอะก็จริง แต่โมนาก็จะกินเวลาหลังค่ะ โอ้ เห็นไหม ผักสดๆ เลยเนาะ ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็เป็นชีวิตประจำวันหรือชีวิตวันหยุดเนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ตามวิถีชีวิตของโมนาพาแซ่บ บายโมนา ก็อยู่แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ เหมือนอยู่บ้านเราแหละค่ะ เหมือนฝรั่งก็เหมือนบ้านเราแหละค่ะ เขากินแบบนี้เหมือนกันเนาะ ไม่มีอะไรแตกต่างอะไรมากมาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซ่บ บายโมนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ